บทกวีของพี่เรืองรองนะคะ เรืองรองรุ่งรัศมี ชื่อบนหนทาง ดวงตะวันขึ้นแล้วก็ตก วันเวลาอยู่ในความเปลี่ยนแปลง การไม่เลือกอยู่ในการครอบงำของการเลือก อำนาจมิอาจจีรังอยู่ในการท้าทาย แม้มีผู้กล่าวอ้างว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ความดี ความถูกต้องก็มิได้สถิตอยู่เป็นนิรันดร์ เช่นเดียวกับแสงเงาและสายลม นามธรรมชวนรูปธรรมสนทนาถึงกฎของความขัดแย้ง ยุทธวิธีและยุทธศาสตร์ผันแปรอยู่กับความศรัทธาความเชื่อ การเลือกในสิ่งที่ควรเลือกมีน้ำหนักมากน้อยกว่ากัน กับการเลือกในสิ่งที่ปรารถนา เสรีชนมองดูดวงตะวันและความเปลี่ยนแปลง เขากล้าถกเถียงกับตนเองอย่างจริงจังเกี่ยวกับการเลือก การเสาะแสวงหาสัจจะ ต้องการจิตวิญญาณของเสรีชน และต้องการความกล้าหาญที่จะยอมรับทั้งผิดและชอบ ขอบคุณค่ะ